กิจกรรมงดเหล้าเข้าพรรษาเนี่ยค่ะด้วยระยะเวลา 3 เดือนเนี่ยมันเป็นตัวบังคับให้เรา หยุดพฤติกรรมการดื่มนะคะเราหยุดการดื่มได้เนี่ยเราก็เหมือนได้ร่วมทำบุญไปด้วยในช่วงเข้าพรรษาเนาะเพราะว่าลดอบายมุขใช่ไหมคะสองก็คือเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเยาวชนด้วยนะคะถ้าผู้ปกครองหรือผู้ใหญ่เนี่ยหยุดการดื่มเหล้าเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีได้เนาะอันที่ 3 ก็คือการงดเหล้าเข้าพรรษาช่วง 3 เดือนก็จะลดรายจ่ายนะคะแล้วก็เพิ่มเงินในกระเป๋าโดยไม่รู้ตัวนะคะถ้าเราเอามารวมยอดเนี่ยจะพบเลยว่าเราจะเหลือเงิน ไว้จำนวนหนึ่งในการได้ใช้จ่ายอย่างอื่นที่จำเป็นนะคะก็ถือว่าแล้วก็สุดท้ายก็คือได้เรื่องสุขภาพนะคะเราจะมีสุขภาพที่ดีขึ้นเพราะว่าจากประสบการณ์เนี่ยคนที่งดเหล้าได้เนี่ยสุขภาพดีขึ้นทุกคนนะคะ ก็ในส่วนของเทศบาลเมืองสตูลเราจัดให้ผู้บริหารเจ้าหน้าที่สมาชิกสภาเทศบาลเนี่ยเข้าร่วมกิจกรรมงดเหล้าเข้าพรรษานะคะซึ่งจริงๆมันจะมี QR code ของหน่วยงานใช่ไหมคะเราก็จะรณรงค์ให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปร่วมกันทำบันทึกข้อตกลงนะคะจะลด 1 เดือน 2 เดือนหรือ 3 เดือนหรือจะงดตลอดได้ก็ยิ่งดีนะคะก็คิดว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้จะทำให้เป็นประจำทุกๆปีจนทำให้คนเนี่ยเริ่มชินและเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยช่วงเข้าพรรษานี่ต้องมีกิจกรรมแบบนี้ค่ะงดเหล้าเข้าพรรษาก็เชิญชวนทุกคนนะคะ